แทนแทนสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารีวิวรถแม็คโครนะครับนี่ซื้อมา100 บาท เอาวัวควายออกไปก่อนครับนี่ครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย อันนี้คือรถขนปูนแน่นอนเลยอันนี้ก็ รถขนดินขนทรายนะครับ นี่ก็รถดูดซ่วมหรือไม่ก็ว่ารถขนน้ำนี่ก็คือเป็นรถตักดินนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ออกมาเลยทันแท้คันแรกนะครับ เป็นรถดูดอ๋อไม่ใช่รถขนน้ำมันเห็นไหมมันเป็นกันวัตถุไวไฟนะครับวางไว้ เฮ้ยมีลานด้วยดู อ๋อ นะ เข็นแล้วก็ไปอย่างนี้นะ ดูคันต่อไป นี่ ตักดินนะครับ อันนี้ก็เป็นรถดำนะครับ แต่ไม่สามารถดำได้นะมันล็อกตาย มีลานเหมือนกันนี่รถขนขยะแต่เปิดได้เป็นไงโอ้โห มาเราเอาไปดูเวลาอยู่ในสนามเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ ไป โอ้โห นี่ครับนี่ วางเรียงกันสวยงามมากนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ